สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังดูในช่องของ CAMPZZZ นะครับไม่น่าเชื่อว่าในปัจจุบันครับ YouTube เนี่ยกลายเป็นช่องที่คนไทยเลือกดูมากกว่าพวกดูช่องทีวีธรรมดาซะอีกครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยช่อง YouTube เนี่ยของไทยค่อนข้างมีคุณภาพมากขึ้นครับแล้วก็พวกช่องทีวีดังๆที่มีละครซีรีส์อย่างพวก GMM 25ครับก็จะเอาละครของตัวเองเนี่ยมาลงผ่าน YouTube ครับแล้วก็เปิดระบบโฆษณาเอาพร้อมกับความละเอียด Full HD ดูให้จุใจไปเลยครับเห็นไหมครับ YouTube เนี่ยคนดูมากกว่าแต่ก่อนเยอะครับทำไมมันแบบคนดูเยอะขนาดนั้น ในขณะเดียวกันครับ คือพวก YouTube Creator หรือว่าคนทั่วไปเขาเรียกว่า YouTuber เนี่ยเขามันก็ผุดขึ้นอย่างกับดอกเห็ดครับ แล้วก็มันมีช่องที่แบบดูแล้ว professional ดูแล้วมันมีความเป็นตัวของตัวเองมากมายครับ คือมีหลายคนที่เป็น YouTuber แล้วเขารู้ตัวเองว่าตัวเองต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำให้แบบว่าถึงที่สุดครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีมากมายครับ แล้วกลายเป็นว่าแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่าดูน่าค้นหา แต่ว่ามีคนหลายคนครับเขาแบบ คิดว่า YouTube เนี่ย YouTube Creator นะหรือว่าคนที่สร้างพวกช่อง YouTube ต่างๆเนี่ย มันจะมีอนาคตในประเทศไทยอย่างไง คืออันเนี้ยมันก็ดีอยู่แล้ว อนาคตมันจะดีมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอันนี้จะเป็นเส้นทางสำหรับคนที่แบบอยากจะวิเคราะห์ หรือว่าอยากจะเข้าไปเป็น YouTube Creator นะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับ มีคนเป็น Creator มากขึ้นครับ เพราะว่ามีผู้ที่ประสบความสำเร็จมากมายต่างแจ้งเกิดผ่าน YouTube ทำให้ Creator รุ่นใหม่ ทึ่งแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนพวกเขาครับ อย่างเช่น Minded Mate ครับ แล้วก็พวกแบบ c v i n ก็คือนักแคสเกมที่แบบติดอันดับต้นๆ แล้วก็ Mr. Hard Rocker หรือบางทีก็ b e l i f e r ครับ คือพวกนี้จะเป็นเหมือนเป็นพวก top ทั้งนั้นเลย คือ เป็น top ด้านแคสเกมนะครับ คือเราต้องเรียกว่าแคสเกมไม่ใช่ว่าเกมยูทูบเบอร์เพราะว่าคนไทยเรียกแคสเกมเต็มปากแล้ว แต่จริงๆครับ เราไม่ได้จำเป็นต้องแบบแคสเกมเสมอไปครับ เราก็ทำช่องวาไรตี้อย่างพวกแบบ Minded Mate ก็ได้ หรือว่าพวก เฮ้ยมีหลายอย่าง คือต้องดูอย่างพวก b ีเดสกาแล้วก็มีพวกเนี้ยคือมันจะมีเยอะ คือเราต้องถามใจตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็ทำเต็มขึ้นเต็มที่ครับ แล้วก็คนเนี่ยที่จะเข้ามาเป็น YouTube Creator ในประเทศไทยในอนาคตนั้นมันจะมีมากขึ้น เพราะว่าแรงผลักดันนี่แหละ แล้วก็มันเป็นวิธีแจ้งเกิดที่ดูแล้วใสสะอาด ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเต้นยกโยกไปยกโยกมาให้แบบคนอื่นกดไลค์ถล่มไลค์หรือว่าต้องให้คนอื่นมาไม่ว่าค้างชื่อจุดๆๆหน่อย อันนี้เป็นมันไม่ใช่พวกคล้ายๆ Facebook Live มันคือการแจ้งเกิดความเป็นตัวของตัวเองคือมีดีอะไรมาแล้วโชว์ให้โลกเห็นเนี่ยครับคือ YouTube ครับ ต่อไปครับคนที่ดังอยู่แล้วครับก็จะมีคู่แข่งมากยิ่งขึ้นครับเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่า YouTube Creator ที่ดังแล้วแบบประสบความสำเร็จนะครับคือประสบความสำเร็จแล้วมันจะมีคนรุ่นใหม่มาอีกมาเรื่อยๆเลยโอ้โหมาแบบคึมนะครับซึ่ง creator หน้าใหม่เนี่ยบางคนเขาก็ทุ่มตัวทุ่มใจเพื่อช่อง YouTube ครับก็เหมือนพวก creator แบบว่า professional ที่มีช่องเป็นแสนกว่า Subscriber นะครับคือเพราะว่าอนาคตของเขาเนี่ยก็คือเป็นที่รู้จักโดยที่เขารู้ว่าเรามีดีครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่เปิดมานานครับต้องคิดให้ดีดีครับคือต้องแค่คิดว่าคือจะคิดว่าแบบเปลี่ยนพวกแบบคอนเซปต์ใหม่มันก็ไม่ใช่แต่ว่าทำให้ดีกว่าเดิมไหมมันก็ดีกว่าเดิมเรื่อยๆแต่ว่า จะดีกว่าเดิมหรือว่าจะแบบว่าให้มันแตกต่างแล้วก็รักษาความเป็นตัวของช่องนี้เอาไว้ยังไงก็ต้องดูกันนะครับคือขึ้นอยู่กับทาง creator ว่า เขาต้องการอะไรครับแต่โชคดีครับที่ไม่มีปัญหาการแย่งเรตติ้งเหมือนรายการทีวีครับเพราะว่าสามารถย้อนดูหลังได้ครับคือดูย้อนหลังไม่ใช่ย้อนดูหลัง คนดูเป็นอิสระครับคือจะเลือกแบบอย่างเช่นตอน3ทุ่มดูช่องนี้ดีกว่าอีก4ทุ่มก็ดูช่องนี้ต่อเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าช่องพวกแบบว่าไอ้ ยูทูบเบอร์หรือว่า YouTube Creator เนี่ยเขาลงคลิปพร้อมกันปึ้งแต่ว่า คนยอดดูถ้าถามว่า มันก็น้อยกว่าไหมคำตอบคือมันไม่ได้น้อยกว่าเพราะว่า คือมันมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วแล้วก็ฐานแฟนคลับที่แบบคลั่งไคล้ในช่องนี้ครับเขาจะดูช่องนี้ก่อนนะดูช่องนี้แล้วพอผ่านไปแบบ อีกช่องอื่นอ๋อคนนี้แบบ cast เกมใช่ไหมคือเอาจริงๆนะคนที่ cast เกมนะพวกแบบดังๆนะมันจะไม่มีการแย่งเรตติ้งเพราะว่าต่างคนต่างมีสไตล์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น Hard Rocker แบบ cast เกมนี้นะแล้วก็พอเบลิเฟอร์ก็ cast เกมนี้คือมันจะมีปัญหาของพวกนัก cast เกมแบบดังๆคือแบบเกมใหม่ออกมาต้อง cast ให้เร็ว คือคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วเขาจะเลือกดูคลิปก่อนแต่ว่าบางคนเขาแบบอยากจะดูอีกอารมณ์หนึ่งก็ย้อนไปดูอันอื่นได้คือมันจะแชร์กันไปกันมาครับเลยทำให้ปัญหาการแย่งเรตติ้งไม่มีครับไม่มีในพวกแบบใน YouTube ครับนะต่อไปครับโฆษณามาลง YouTube มากขึ้นนะครับดูจากรายการต่างๆตาม DTV ครับเขาเอามาลง YouTube กันทั้งนั้นครับแต่ว่ามันในปัจจุบันครับยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับสาเหตุที่ยังไม่เยอะเดี๋ยวเราจะบอกตอนช่วงท้ายครับเดี๋ยวจะ <laughs> มีเฉลยนะแล้วต่อไปครับการตลาดเนี่ยเขาจะมอง YouTube มากขึ้นครับเพราะว่า YouTube ก็คือเป็นตัวเปิดการขายแล้วก็ปิดการขายอย่างที่ Start Your Way พูดเอาไว้ครับ Start Your Way นี่เป็นช่องที่เราชอบมากนะครับก็เป็นช่องสำหรับแบบว่าคนที่อยากจะเป็นนายตัวเอง แบบว่าคือเขาจะมีคอนเซปต์ของมันคือ การเป็นลูกน้องการเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเองอันนี้คือประมาณนี้แล้วก็ ช่องเนี้ยแบบดูไปดูมาดูโอ้โหแล้วพูดเกี่ยวกับเรื่องการตลาดเลยให้เครดิตของเขาก่อนฮะคือมันช่วยได้จริงๆนะสำหรับพวกแบบขายครีมพวกออนไลน์แล้วก็พวกแบบรับรีวิวเนี่ยคือมันเป็นช่องทาง เปิดและปิดการขายในเวลาเดียวกันแล้วมันช่วยได้โดยไม่ต้องแบบว่าให้ขายคนอื่นเนี่ยมันดูดีอ่ะสำหรับใครที่แบบอยากจะขายครีมอยากจะมีแบบว่าเปิดแบบธุรกิจขายพวกเครื่องสำอางแบบเปิดรีวิวซื้อกล้องมาฮะหรือว่าจะใช้กล้องมือถือก็ได้ครับ ตั้งไฟแล้วก็ทำคลิปรีวิวมีแบบ คือต้องดูพวกคลิปของต่างประเทศนะเนี่ยคือมันใช้ได้ครับมันจะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยมันดังขึ้นใน YouTube แล้วคนก็จะแชร์มากขึ้นแล้วเวลาเราแบบโพสต์ทีไรนะครับมันจะมีคนมาถามคนมาถามคนมาถามเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยซื้อยังไงกี่บาทเนี่ยคือมันจะมีการโต้ตอบของคนแต่ละคนฮะเนี่ยมันดีตรงนี้ฮะแล้วก็การโฆษณาสิ่งของในรูปแบบรีวิวเนี่ยมันจะดูเป็นเรื่องราวแล้วก็มันจะมีคนจ้างรีวิวมันจะมีคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาแบบสมมุติเราอยากจะไปร้านอาหารเนี่ยแล้วเราอยากดูว่ารีวิวเนี่ยมันหน้าตายังไงเนี่ยเราก็ search ใน YouTube แล้วก็ดูร้านอาหารของเขาที่เขาแบบมีรีวิวไงโอ้โหสวยน่าใช้ได้น่าแบบทำเป็น workspace อะไรเงี้ยเนี่ยมัน เป็นการตลาดที่ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียวแต่ อันนี้สำคัญมากครับเตือนไว้ก่อนเลยสำหรับแบบใครที่แบบเป็น YouTube Creator อย่างเดียว คืองี้ครับ คนดู YouTube เนี่ยในประเทศไทยมันน้อยกว่าแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ซึ่งแพลตฟอร์มนี้อยู่คู่กับคนไทยมานานหลายเกือบ10 ปีแล้วนะประมาณ8 ปีได้แพลตฟอร์มที่ว่าก็คือ Facebook ครับ คือคนไทยดู Facebook มากกว่า YouTube สังเกตได้ครับพวกโฆษณาเนี่ยมันจะลงใน Facebook มากกว่าแล้วก็ รูปแบบโฆษณาใน Facebook เนี่ยมันจะยืดหยุ่นมากกว่ามันจะมาเป็นภาพมันจะมาเป็นวิดีโอแต่ว่า YouTube คือมันต้องเป็นวิดีโออย่างเดียว ตรงนี้คือมันเป็นปัญหานะครับทำให้คนเนี่ยเข้าไป เล่น Facebook มากกว่าแล้วก็ระบบ Facebook การแชร์เนี่ยมันมีค่อนข้าง เยอะแล้วก็ได้เปรียบกว่า YouTube หลายเท่านะเพราะว่า เพียงแค่เพื่อนกดไลค์ไอ้ ที่เราไม่เนี่ย มันก็จะขึ้นใน New Feed ของคนอื่นหรือคนแชร์มันก็จะขึ้นคนคอมเมนต์ก็จะขึ้น มันเป็นทรงพลังมากแต่ข้อเสียอย่างใหญ่หลวงของ Facebook คือ เราจะไม่ได้รายได้ แบบผ่านโฆษณา มีแต่เราต้องจ่ายโฆษณาให้กับ Facebook นะ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้คือมันจะมีพวกคลิปวิดีโอที่มันจะ มีคั่นโฆษณา แต่ว่ามันก็ยังมีน้อยยังไม่เปิดแบบอย่างเป็นทางการนะครับ ดังนั้นครับ เราแนะนำว่าถ้าเปิด YouTube ด้วยเราต้องเปิดเพจ Facebook ด้วย แล้วถ้าเป็นไปได้ครับ คือเอาคลิปเนี่ยคลิปของเราที่เราทำใน YouTube มาลง Facebook แต่ว่าลงประมาณแบบ ผ่านไปประมาณ 5 วัน คือเอาลง YouTube ก่อนแล้วผ่านไป 5 วันแล้วก็ลง Facebook แต่ว่า เราไม่ได้แนะนำให้แบบลงคลิปพวกแบบผ่านทาง YouTube มากนะ เราจะให้คิดว่า Facebook เนี่ยมันเป็นช่องทางการติดต่อ เพราะว่า YouTube เนี่ยเอาแต่ลงผลงาน แต่ Facebook มันจะมีความยืดหยุ่นแบบว่าคุยกับแฟนคลับ เนี่ยคือมันต้องมีการปฏิปต่อกัน เหมือนว่าเราเป็นแบบคือ Facebook เปรียบเสมือน CRM ก็เป็นเหมือนลูกค้าสัมพันธ์นะฮะ ก็จบลงแล้วครับสำหรับอนาคตของ YouTube Creator ไทยบอกเลยว่าสดใสแน่นอนครับ แต่ว่าในเมืองไทยครับ นอกจากว่าเปิด Facebook เปิด YouTube แล้วต้องเปิด Facebook นะครับ อย่าลืมนะ ก็จบลงแล้วครับ ก็ใครที่ ไม่ได้ติดตามก็ติดตามกันด้วยนะฮะกด Subscribe เลย แล้วก็ คนที่เข้ามาใหม่ๆครับ อย่าลืม @facebook.com/camzzth ด้วยนะครับ ก็ติดตามกันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ